สบายดีเนาะ มื้อนี้มาอยู่กับช่องน้องออนสาวลาวใต้เนาะน้องออนสิพาทุกคนเลาะเบิ่งหมู่บ้านที่ไปเอาผัวอยู่ประเทศไทยหลายที่สุดเนาะ คือหมู่บ้านน้องออนเองเขาเจ้าเอาผัวอยู่ไทยประมาณ สิบปลายห้าเศร้าครอบครัวพุ่นเนาะไปเราสิพาทุกคนเลาะเบิ่งหมู่บ้านที่ไปเอาผัวอยู่ทางไทยหลายที่สุด ไปเลยทุกคน คนเบิ่งเส้นทางบ้านหนองอ่อนเนาะ นี่เป็นทางกลางบ้านเลยเนาะโคตรเปื้อนเลย คันหนทางเป็นแนวนี้อาจสิบ่ได้ผัวเนาะ <laughs> ช่วยมาแปลงทางให้เด้อ ฝากถึง อ้ายคันหนทางเป็นแนวนี้น้องสิบ่ได้ผัว โคตรเปื้อนเลยเนาะหนทางเนาะ นี่เนาะเขาเป็นหัวเนาะอันนี้เป็นขาตุ้มเนาะ โคตรเปื้อนเลยหนทางทุกคน ทุกคนก็ยังอยากมาดินมาเที่ยวอยู่หนทางนี้ นี่ก็เป็น เป็นเหล้าเขาเขาเจ้าเนาะเขาเก็บเขาไว้ได้เนาะนี่เอาเขาขึ้นมาแล้วก็ เขาเจ้าก็เก็บเขาไว้เนาะ เป็นเหล้าเขาหรือทางไทยห้องมายุ่งเขาเนาะ ไปหนทางมันก็ยังเปื้อนๆ จักหน้อย ทุกคนว่าหนทางเนาะเขายากมาก เนาะนี่ก็ส่วนแรกเป็นเหล้าเขาเขาเจ้าเนาะ เขาใส่เขามาเก็บไว้มันเป็นเหล้าเขา ทุกคนเบิ่งหนทาง กลางวาดเนาะหนทางทุกคนมันเป็นจังไงโคตรเปื้อนเลยส่วนแรกกับประชาชนเฮาแปลงเองเนาะ ทุกคนหนทางอู้ นี่ก็เป็นบ้านที่เขาไปทำงานอยู่ประเทศไทยเนาะบ้านหลังนี้โคตรงามเนาะแต่ว่าเจ้าของเขาบ่ได้มาอยู่เขาไปอยู่ไทยเนาะ โคตรเบิ่งหนทาง ซอยนอกในเด้ออ้ายหนทางแนวนี้ <laughs> ไปย่างมา แบบว่าเขาเจ้าขายเครื่องในบ้านเนาะเขาขี่รถไถมา ตามนี้ส่วนแรกนี่บ้านทางนี้ส่วนแรกเขาเจ้าไปไทยเนาะ เขาเจ้าไปไทยทำงานมาแต่ทางไทยเนาะส่วนพวกบ่ไปก็มีเฮือนหลังงามๆเนาะพวก พวกไรเขาไปทำงานอยู่ประเทศไทยก็ได้เฮือนหลังงามๆเนาะมาอยู่ ค่ะ เขาไปทำงานอยู่ประเทศไทยก็เฮือนหลังใหญ่ๆเนาะ มาอีกแล้ว นี่เนาะ ก็เจ้าขายเครื่องนำอีแม่ค้า มาแต่บ้านได้นี่
มาแต่บ้านแกงกอก
โอ้บ้านเก่งกอกเนาะ
แม่นขอบใจเด้อ
ขอบใจคือกันคุณเนาะเพิ่นมาขี่รถไทยมาขายเครื่องเนาะ นี่เนาะทุกคน เดี๋ยวสิพาทุกคนลงเบิ่งน้ำซีเนาะ นี่เป็นบ้านเก่า เนาะ แบบว่าคันใครสิมาแบบว่ามาบ้านน้องอ่อนทาง ตัวนี้เป็นทางบักเนาะเอารถจักรขามไหลขี่มอเตอร์ไซค์ขามมาไหลเนาะ เขาเจ้าแลนบักเนาะ นี่เป็นเฮือพายเนาะเวลาเขาพายไปใส่เวทใส่โมงเนาะเฮือแบบนี้เฮือพายบ่ฮู้ว่าทางฝั่งไทยของเฮืออีหยัง มันมีเฮือหลายแบบเนาะอยู่วัดน้องอ่อนเนาะตัวนี้เป็นเฮือบักแบบหนึ่งเฮือคนู มีเฮือคนูเฮือพายเฮือบักอันนี้เป็นเฮือบักบ่ฮู้ว่าเที่ยวไผเนาะ ถ้าเฮาต้องไปเฮาต้องข้ามไปเบื้องนั้นจะไปเซได้เนาะ ทุกคนพาทุกคนมา เบิ่งเนาะน้ำเซ น้ำโอ้ยแต่สิมืดแล้วทุกคนน้ำเซก็มากเนาะมื้อนี้น้ำเซมากทุกคน โอ้ หมู่บ่เที่ยวไผเนาะมื้อนี้เนาะ พาทุกคนเลาะเบิ่งหมู่บ้านแล้วก็ มาเลาะเบิ่ง ทางสิมาบ้านเนาะ คนสามารถสามารถมาได้เนาะพ้นก็สิตกแล้วเนาะทุกคน อู้เบิ่ง น้ำเซเนาะ น้ำไหลทุกคนเบิ่ง แค่เป็น ทางนี้เป็นทางไปเมื่อเซเนาะ เฮาต้องข้ามบักไปภาคเบื้องนั้นคันมีรถจักรหรือมอเตอร์ไซค์เฮาก็ขี่ข้ามเฮือเฮือบักแบบนี้ข้ามไปเนาะก็ขึ้นไปเบื้องนั้นเนาะ เนาะเขาเจ้าว่า พายเฮือเอาเนาะอันนี้เป็นเฮือ เฮือขนูเนาะหรือว่าเฮือจักรเนาะตอนนั้น นี่เป็นเฮือพาย จะพายเอาเนาะเพื่อไป ภาคบางนั้นไปซื้อเครื่องซื้อของก็ต้องพายเฮือไปจังซั่นเนาะ นอกนี่ก็ เป็นร้านขายเครื่องเนาะร้านขายเครื่องก็ปิดมิดดีๆเนาะ นี่เป็น เหล้าเขาหรือว่ายุงเขาเนาะ โอ้ทุกคนเบิ่ง นี่น้องอ่อนใส่เบิ่งเฮือนน้องอ่อนเนาะเฮือนน้องอ่อนโคตรเก่าเลยเนาะมันสิโยดแล้วเนาะพ่อก็ เสียแล้วเนาะ พ่อก็เสียแล้วน้องอ่อนก็อยากเฮ็ดเฮือนใหม่นะน้องอ่อนก็บ่ทันได้มีเงินกำลังเก็บเงินว่าอยากเฮ็ดเฮือน ใหม่นะเฮือนมันเก่าแฮงเฮือนน้องอ่อนเนาะ ถ้าใครอยากเบิ่งเฮือนน้องอ่อนก็คอมเมนต์มาเด้อแล้วน้องอ่อนสิรีวิวเฮือนให้ทุกคนเบิ่งได้ เห็นน้องอ่อนเห็นคอมเมนต์ตั้งแต่ข่าวว่า โดนๆให้น้องอ่อนเฮ็ดคลิป เฮ็ดคลิปเบิ่งเฮือนให้แน่เนาะโอ้เฮือนน้องอ่อนมันเก่าแล้วเนาะทุกคนน้องอ่อนก็อยากเฮ็ดใหม่เฮ็ดเฮือนวินดาใหม่นะเฮือน นี่เฮือนน้องอ่อนว่าว่ามันหัวบ่ได้เด้อทุกคนเนาะ ก็เดี๋ยวน้องอ่อนสิพาทุกคนเข้าเบิ่งในเฮือนเนาะมันหัวแห้งเนาะ โอ้ สังกะสียังกระมุนมินเบิดเนาะ นี่เนาะทุกคนมันเป็นไฮที่ดั้งเดิม เขาเจ้าส่วนใหญ่ก็เงียบเนาะ เงียบสงัดเนาะ ส่วนเขาเจ้าก็ไปไทยเนาะหลายกลัววันนี้ส่วนใหญ่เขาเจ้ามักไปไทยเนาะ บางคนก็ ไปก็ได้ผัวอยู่ไทยเลยเนาะ บางคนก็ ถ้าส่วนหลายเขาเจ้าบ้านนางงามๆอยู่อยู่บ้านน้องอ่อน ส่วนหลายมันเขาเจ้าไปไทยไปทำงานอยู่ไทยมาแล้วก็มาปลูกเฮือนหั่นนะ ที่ทุกคนเห็นบ้านนางงามๆส่วนหลายเขาเจ้าไปทำงานอยู่พังไทยเนาะ หลายแล้วเขาเจ้าก็มาหาเงินมาเฮ็ดเฮือนเนาะ เบิ่งเฮือนเขางามเนาะ นี่ส่วนหลายเขาเจ้าไปไทยเนาะ หลังนั้นก็เป็นไปไทยเนาะเขาเอากันแล้วเขาก็พากันไปหา เงินอยู่พังไทยเนาะเลยเฮือนหลังงามๆเนาะน้องอ่อนเท่าไปเลยๆสิได้เฮือนหลังงามๆนะพาทุกคนเขามาให้กำลังใจน้องอ่อนเด้อเพอได้เฮือนหลังงามๆคือเขาเนาะถึงน้องอ่อนบ่ไปไทยกะ น้องอ่อนก็ยังมีเฮือนหลังงามๆคือเขาเจ้าเนาะเบิ่ง เขาไปไทยเขาเอากันประมาณ สามสี่ปีสี่ห้าปีเขาเจ้าไปไทยแล้วเก็บเงินมาเฮ็ดเฮือนแล้วเนาะนี่ก็เป็นหมู่รุ่นเดียวกับน้องอ่อนเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเขาเจ้าเฮ็ดเฮือนแล้วเขาเจ้าก็อยู่ยังอยู่ไทยเนาะปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่เขาเจ้าก็ไปไทยได้กว่าเนาะ เบิ่งเฮือนจะลังงามๆเนาะ คุมนี้ส่วนใหญ่เข้าไปไทยเนาะเบิ่งหนทางโคตรเนาะ เบิ่งเฮือน หลังนี้ก็คือกันเนาะหลังนี้อู้ ส่วนใหญ่มันเขาเจ้าไปทำงานอยู่ฝั่งไทยไปเลยเฮือนไหลซ่าน้องอ่อนก็มีความฝันอยากได้เฮือนหลังงามๆนี่คือกัน น้องอ่อนก็ บางเทื่อน้องอ่อนก็อาจสิไปไทยก็มีเนาะ ทุกคนหาเวียกให้น้องเลยเด้อ ถ้าน้องอ่อนไปไทย หาเวียกให้น้องอ่อนเฮ็ดแหน่น้องอ่อน น้องอ่อนถ้าเบิ่งเนาะประมาณอีก บ่เกินในเดือนสิบสองบางเทื่อน้องอ่อนก็ไปไทยคือกัน ส่วนหลายเฮือนอยู่ลาวเฮานี่เขาเจ้า เฮือนอยู่วัดน้องอ่อนหลังงามๆเขาเจ้าส่วนหลายไปไทยเนาะไปหาเงินอยู่พังไทย มาเฮ็ดเฮือนหลังงามๆเนาะ อันนี้เป็นน้ำเนาะ นี่มีกระบวย โจกเนาะให้มันเย็น
นั้น
มันไหล
มันไหลมันเดียว
ใครมักเหล้าขาวนี่มากินได้
หักหมอห้องประจูมันก็เร่งเลย
เนาะ นี่สุดได้พี่ผู้สาวเลยเด้อสองสาวสองสาวสบายดีผู้สาว
อืมสบายดี
เอ
สบายดี
อ เท่าแล้วลูกเต้าไปใส่เบิดแต่
นี่หมดแล้ว
โอ
เจ้านี้ไป้แล้วยังแต่ต้องเกลือนี่แหละ
โอ้ต้มเหล้าเนาะ
ต้มเรากินนี่แหละ
เออต้มเหล้าลูก
โอ้ต้มเหล้ากินอีกกินเหล้าอยู่ว่าเจ้านะ
กินแล้วก็พอ
กินแล้วก็พอ กินแล้วก็พออีกโอ้ยตายแล้ว กินแล้วก็พอดเนาะพี่เนาะ ต้มเหล้าขายเนาะบ่แม่นต้มเหล้ากินโอ้ยเบิดยกแล้วเนาะพี่ ใครอยากสมมุติว่ามี เอฟ ซี ทางเมืองนอกอยากได้เหล้าจะสิฝากบ่
พ่อกินแล้ว
ใช้เจ้าผู้ปากคนไปจักผัก
<laughs> เนาะ ลิตรหนึ่งโลจะขายเป็นโลเลยเนาะ โลเท่าไหร่
ขายปิดปองเอาไปจากลูกจากลี่
เอาฟองเท่าไหร่จะขายเลย
ปองนี่เนาะปองสิบพันปอง
ฟองแก้วตัวจะตั้งอยู่หั่น
เอาอยู่บ้านเฮาก็เศร้า
สามสิบไปไหน
สาว
สามสิบพัน
สามสามสิบพันสามสิบพันกีบเนาะถึงเงินบาทก็ประมาณเท่าไหร่วะ ห้าสิบบาทเนาะ
จังว่าแล้วหมอเป็น
ห้าสิบบาท
ร้อยร้อยหนึ่งหกสิบพัน
แม่นถึง
อะไรมันตี
ประมาณอยู่ห้าสิบบาทเนาะเต็มแก้วอยู่หั่น ห้าสิบบาทค่าส่งอีกเนาะค่าส่งอีกพอดีงามแก้วละร้อยเนาะ
เราผลิตเอง เราผลิตเองว่ะ
เราผลิตเองจากเขาเลยเนาะแก้วละร้อยบาทใครสนใจก็ติดต่อมาได้ของแม่เฒ่าแต้วนี่
อืม
ของแม่เฒ่าแต้วเพิ่นเอาเพิ่นต้มเนาะฝากทุกคนมาอุดหนุนแม่เฒ่าเพิ่นเด้อเพราะละเพิ่นมีได้ได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเพิ่นเนาะ ลูกก็บ่อยู่นำเด้อแต่หลานเพิ่น <laughs> ลูกก็ไปแล้วไปเฮ็ดเวียกก็ทำงาน
กลัวไผกลัวมัน
แม่นไปทำงานแล้ว หอมๆเนาะเหล้าจ้ะเนาะหอมอีดีเลยเหล้าจ้ะเด้อ ข่อยบางเทื่อเขาก็ลองซิมบ่เคยกินก็สิซิมเบิ่งจักว่า เหล้าขาว เอาพาทุกคนเลาะหมู่บ้านแล้วเนาะหมู่บ้านน้องอ่อนนี่แม่นเอาผัวอยู่ทางพังไทยหลายเนาะส่วนหลายพอเคลื่อนหลังงามๆแม่นเขาเจ้าไปเอาผัวอยู่ทางพังไทยเนาะไปเอาแล้วเนาะเขาเจ้าส่วนหลายเนาะไปเอาแล้วเขาเจ้าก็มาปลูกเคลื่อนใบแต่ก็ไปอยู่หาเงินอยู่ทางพังไทยนะมันเป็นแนวนั้นน้องอ่อนก็พาทุกคนเลาะเบิ่งว่าส่วนได้ค่ะ บ้านน้องอ่อนนี่ส่วนหลายไปไทยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แม่นอยู่บ้านเฮ็ดนาไกลนั้นเขาเจ้าไปไทยเบิดบ่ว่าเล็กน้อยเนาะส่วนหลายบ่มีคนวัยรุ่นเนาะวัยรุ่น ผู้สาวนี่น้องอ่อนอยากบอกว่ายังเหลือแต่ผู้เดียว <laughs> ส่วนคนที่อยู่แบบวัยรุ่นอยู่บ้านนี่ จนหายากเลยเนาะคันเป็นยามบุญยามงานถึงจังมีเนาะซ้ำวัยรุ่นรุ่นน้องอ่อนนี่แม่นบ่มีเลยเนาะยังเหลือแต่น้องผู้เดียวที่อยู่บ้านเนาะกันเขาเจ้าก็ไปไทยไปทำงานอยู่เวียงอยู่สวรรค์เวียงจันทน์หรือไปไทยอยู่ ไปไทยไปเอาผัวอยู่ไทยอยู่บ้านน้องอ่อนนี่แม่นเอาผัวคนไทยหลายเนาะแต่รับ เป็นสาวครอบครัวสิบปลายครอบครัวเนาะเอาเอาคนไทยแต่ไปอยู่พังไปอยู่ลำเขาเนาะแล้วก็พาเงินพาคำมาให้ทางพ่อแม่ใส่เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านเนาะประมาณนั้นเนาะ มื้อนี้น้องอ่อนก็พาทุกคนมาเบิ่งมารอเบิ่งบ้านและมาเบิ่งน้ำเซเนาะก็ขอบใจทุกคนหลายๆเนาะที่ให้ ให้ เขามาให้กำลังใจน้องออนเนาะน้องออนก็ดีใจเนาะบ่คิดว่าเจ้าของสิมีคนสนใจและติดตามขนาดนี้เนาะน้องออนก็ดีใจได้ก็ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีบ่ว่าทางพังไทยหรือทางเมืองนอกขอขอบใจหลายๆเนาะน้องออนก็ดีใจเนาะที่มีคนอยาก support น้องสาวคนนี้เนาะขอบใจหลายๆเด้อทุกคนมีน้องออนก็พาทุกคนมาเลาะเบิ่ง หมู่บ้านแล้วก็มาเบิ่งน้ำเซเนาะหนทางบ้านน้องออนเนาะโคตรเปื้อนเปื้อนอีดีอีรอนมันเปื้อนธรรมดาเนาะ คนมันอยู่บ้านนอกบ้านนาเนาะความเป็นจริงเนาะ บางคนก็ฮับบ่ได้เนาะมาอยากมาซา แบบว่าผู้สาวบ่คิดบ่อยากเขาเจ้าก็บ่อยากมาเนาะมันสิมีแต่น้องออนในโลกใบนี้เขาเจ้าว่าอยากซ่าหลายเนาะ มันก็บ่แม่นเรื่องง่ายๆเนาะน้องออนเขาโรงเรียนแต่กี้เนาะน้องออนก็ข้ามน้ำ อยู่บ้านนี่มีแต่ฮอดปสามเนาะแต่ข้าวรุ่นน้องออนเนาะต้องได้ข้ามน้ำไปเข้าโรงเรียนปสี่ปห้าข้ามน้ำไปเข้าภาคเมืองนั้นย่างแต่ภาคเมืองนั้นไป จากห้องย่างข้ามน้ำขึ้นไปได้ประมาณห้ากิโลเนาะ จบม จบปห้าแล้วก็ไปต่ออยู่บ้าน ไปต่อบ้านใหม่เนาะไปต่อบ้านโซโลน้อยทางเบื้องนั้นอีกเนาะ บ้านโซโลน้อยจากบ้านไปประมาณอยู่เจ็ดหลักเนาะ ห้าหกหลักประมาณนั้นก็ย่างไปเนาะ จนเขาโรงเรียนประมาณมสามนี่พ่อก็ซื้อรถจักรหรือมอเตอร์ไซค์ให้เดี๋ยวนี้ก็เพ่ไปแล้วเนาะ <laughs> สำรุดไปนำเนาะพ่อก็ซื้อมอเตอร์ไซค์ให้คันหนึ่งเนาะน้องออนก็ ขี่ก็จนจบมเจ็ดจบมเจ็ดมาน้องออนก็บ่ได้ไปเรียนวิชาชีพเพราะว่าพ่อแม่ก็บ่มีเงินเนาะต้องได้อยู่บ้านหาเงิน ชีวิตน้องออนก็บ่ได้ไปไสวนเวียนแต่อยู่นำบ้านเนาะบ่ได้สู่ไปทางใดเนาะใช้ชีวิตง่ายๆหากินหาอยากแล้วก็ได้มารู้จักกับ แล้วก็มาเฮ็ด YouTube เนาะเฮ็ด YouTube แล้วก็อยู่เท่าคุมื้อนี้เด้อ <laughs> ก็เลยบ่ได้ไปทางใดเนาะบ่เคยไปไทยบ่เคยไปกวงไปไกลเนาะอยู่แต่นำบ้านนี่เนาะน้องออน น้องออนเป็นคนบ่มักกินเหล้ากินเบียร์เนาะเป็นคนบ่มักไปดินกลางคืน แบบว่า คือแบบอยู่แต่กับคำว่าความสื่อ YouTube ก็ซ้ำเป็นครอบครัวของน้องเนาะมี เอฟ ซี มาแนะนำจังซั่นจังซี้แล้วน้องออนก็แบบว่าเห็นทุกคนมาคอมเมนต์ให้ความสนใจน้องออนก็ดีใจน้องออนเป็นคนบ่มีหมู่หมู่ก็บ่หลายเนาะเป็นคนบอกความซื่อเป็นคนอยู่คนเดียวเนาะเอาโทรศัพท์เป็นหมู่เนาะเป็นแนวนั้นเนาะ อยู่อยู่แบบว่า นี่คือคนโดดเดี่ยว <laughs> เป็นฟิวแนวนั้นเนาะหมู่คู่ก็บ่มีเพราะว่าน้องออนหนึ่งบ่เป็นคนบ่กินเหล้ากินเบียร์เนาะก็เลยบ่มีหมู่ย้อนตัวนั้นเนาะหมู่ส่วนใหญ่เขาเจ้ากินเหล้ากินเบียร์เก่งแต่ว่าน้องออนสิแตกต่างจากหมู่ กว่าหมู่เนาะเป็นคนบ่มักกินเหล้ากินเบียร์แล้วก็บ่มักกินหลายบ่มักกินจุจิจุกจิกเป็นคนที่แบบว่า ลักษณะคือแบบว่า หมู่มักเว้าพื้นตั้งกูบ่พื้นน้องออนก็บ่มักเว้านะมุดมัดคันหมู่เว้าก็อยากหายเขานะบ่อยากเว้านะอยากเป็นคนอยู่คนเดียวเคยเคยอยู่คนเดียวหั้นนะ หมู่สนิทก็มีว่าคนหนึ่งสองคนก็บ่ได้สนิทหรอกเว้ากันผ่านๆไปแล้วก็ไปน้องออนเป็นคนง่ายๆเนาะ คนง่ายๆแต่บ่มีไผเข้าถึง <laughs> จะเป็นง่ายจะเป็นยากเนาะกะ น้องออนก็เป็นคนสบายๆเนาะ เป็นคนมักเฮ็ดเบียกเนาะที่สำคัญคือมักเฮ็ดเบียกมักหาเงินสิ่งใดสิให้น้องออนสิได้เงินน้องออนก็เฮ็ดเบิดทุกโอกาสที่เข้ามาหาน้องออนน้องออนก็ยินดีต้อนรับเนาะเพราะว่าอยากมาเที่ยวหรือทุกคนอยากมาเที่ยวก็สามารถทักทักทักคุยกันได้เนาะ น้องออนก็ดีใจเนาะแบบว่ามี เอฟ ซี มาหาน้องออนให้น้องออนพาไปเที่ยวเนาะ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยก็เคยมานะเนาะบ้านน้องออนเนาะไอ้เพิ่นมาหาผู้สาวเนาะแต่ว่าช่วงนั้นน้องออนไปถ่ายคลิปไอเจเลสเนาะก็เลยบ่ได้อยู่ตอนรับเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นสิมาอีก เดือนหน้าเนาะเพิ่นว่าสิมาเกี่ยวข้าวซอยผู้สาวแล้วน้องออนสิถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งบ่าย เอฟ ซี ทางใดเนาะมาฮอดบ้านน้องออนเนาะแบบว่า <laughs> น้องออนก็ตื่นเต้นเนาะบ่คิดว่าสิมี เอฟ ซี มาฮอดบ้านเลยเนาะ แบบว่าแบบจากคนบ้านนอกคนหนึ่งก็มีคนหูจักหลายขึ้นนะนะน้องออนก็ดีใจบ่คิดบ่ฝันว่าสิมีคนหูจักหลายขนาดสิมีคนให้ความสนใจเนาะน้องออนก็ดีใจเนาะ เป็นแค่คนธรรมดาเนาะก็ยังได้แบบว่ามีคนอยากรู้จักอีหยังหั้นนะ น้องออนกะบ่มีหยังหลายเนาะน้องออนกะขอบใจเนาะทุกคนที่เข้ามาติดตามและ support และ ให้ความสนใจคนบ้านนอกบ้านนาคนหนึ่งก็ขอบใจหลายๆเนาะน้องออนมาเลาะพาทุกคนเลาะถ่ายคลิปมื้อนี้เนาะน้องออนก็ดีใจเนาะที่ทุกคนแบบว่าให้ความสนใจอีหยังน้องออนก็เว้าเกี่ยวไปงงมาเนาะก็ขอโทษขออภัยใน เอฟ ซี ทุกคนเนาะบางคำอาจสิบ่ชัดเจนเพราะน้องออนเป็นคนลาวเนาะคนลาวคนลาวจำปาสักเนาะเว้าอาจสิบ่ม่วนอีหยังก็ขอโทษขออภัยนำทุกคนหลายๆเด้อก็ให้โอกาสคนบ้านนอกบ้านนาคนนี้นำเด้อทุกคน มื้อนี้น้องออนก็บ่มีหยังหลายเนาะน้องออนก็สิได้ จบไว้เพียงเท่านี้ไว้พ้อกันคลิปหน้าฝากทุกคนกดติดตามช่องน้องออนสาวลาวใต้เด้อทุกคนเพื่อให้กำลังใจน้องเฮ็ดคลิปต่อไปแล้วก็ฝากเบิ่งโฆษณาเล็กน้อยเพื่อน้องออนเด้อทุกคนแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องน้องออนสาวลาวใต้ซองเด้อทุกคนเพื่อให้กำลังใจน้องเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ น้องออนก็บอกไรน้องออนก็เคยเนาะเคยเนาะสำหรับคลิปนี้น้องออนขอกล่าวคำว่าสบายดีไว้พ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบาย